สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับมาพบกันใน อี พี ที่ หกสิบสี่ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะมาทดสอบรีวิวพิณไฟฟ้าไม้ชิงชันตระกูลพยุงนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ เป็นไม้ตระกูลพยุงนะครับ บางพื้นที่ก็เรียกไม้พยุงนะครับ แถบบ้านผมก็เรียกไม้พยุงด้วยกันนะครับ ผมไปถามถามคนคนเฒ่าคนแก่แล้วนะครับเขาว่าไม้พยุงนะครับ แต่ บางพื้นที่ก็จะเรียกไม้ชิงชันนะครับ ไม้ชิงชันหรือว่าพยุงนะครับ ราคาเดียวกันนะครับ ผมไปซื้อนะครับกับชั่งกิโลมานะครับ ชั่งกิโลมานะครับ ตอนซื้อนะครับ จะขายรวมกับพีด้วยนะครับ มันจะมีติดกับพีนะครับเขาจะขาย ตามน้ำหนักนะครับ กิโลหนึ่งก็ค่อนข้างแพงนะครับ สำหรับไม้ตระกูลพยุงนี้นะครับ เป็นส่งใบโพนะครับ รุ่นพิเศษนะครับ รุ่นพิเศษนะครับจะจะ เป็น contact สามจุดนะครับ สามจุดสามสายแบบเข้ารูปนะครับ contact รุ่นนี้ก็เสียงกับ บ่แพ้รุ่นดังๆนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเสียงให้ให้เบิ่งช่วงหลังนะครับ ผมจะให้เบิ่งสเปคก่อนนะครับ สำหรับด้านหน้าผมจะปาดเว้านะครับรองรับแขนให้เขานะครับ เวลาเล่นนะครับ ลดการเสียดสีนะครับ ให้เล่นได้อย่าง นิ่มนวลนะครับ ด้านหลังนะครับ ด้านหลังนะครับ ปาดเว้านะครับ ปาดเว้ารองรับลำตัวนะครับ ให้ เข้ารูปเวลาเล่นนะครับ บ่ดันหน้าอกเวลาเล่นนะครับ การเล่นก็จะ ลื่นไหลลื่นยิ่งขึ้นนะครับ มาเบิ่ง face นะครับ เป็น face โค้งนะครับ face โค้งนะครับ face ทุก face นะครับ จะแนบสนิทกับแป้น fingerboard นะครับ ผมจะไม่มีการขัด face นะครับ ทุก face นะครับ ผมรับประกันได้ไม่มีการขัดนะครับ ผมจะขัดแต่ ด้านข้างนะครับ เพื่อลบคมนะครับ แต่ action ไม่ต้องห่วงครับ action ต่ำๆนะครับ สไตล์กีตาร์ Fender เลยนะครับ อาจจะต่ำกว่าเป็นบางตัวนะครับ ผมว่าต่ำกว่า Fender บางตัวนะครับ ที่ setup บ่สมบูรณ์นะครับ แต่ตัวนี้นะครับ เห็นไหมครับ แทบชิดกับ face เลยนะครับแต่เสียงบ่มีแปลกมีบอร์ดนะครับ มีเหล็กขันคอนะครับ สำหรับตัวนี้นะครับ ส่งไปอำเภอเชียงยืนนะครับ จังหวัดมหาสารคามนะครับ ลูกค้าท่านนี้นะครับ ก็เป็นศิษย์พี่ผมเองนะครับเอาไว้ง่ายก็คือเป็นลูกศิษย์นะครับ แต่เป็นรุ่นพี่ของผมนะครับมาฝึกเล่นพิณกับผมก็หลายปีแล้วนะครับ สั่งพิณ ไปไปเล่นก็หลายตัวนะครับ ตัวล่าสุดนี่ก็น่าจะเป็นตัวที่สามที่สี่นะครับจำบ่ได้นะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอบพระคุณนะครับ ที่ยังบ่ลืมกันนะครับ โอเคครับ ฝาปิดด้านหลังก็เป็นไม้คือกันนะครับผมจะเน้นให้เป็นธรรมชาตินะครับ เป็นไม้ล้วนนะครับ ลวดลายอย่างงามนะครับเบิ่งในคลิปอาจจะจืดๆนะครับซีดๆนะครับแต่ว่าตัวจริงนะครับจะเข้มๆนะครับ เข้มๆออกแดงอมม่วงนะครับ หรือว่าเป็นสีโทนสีน้ำตาลนะครับ แต่ประมาณนี้นะครับ หัวหน้าก็ถอดได้นะครับ โอเคครับที่นี่นะครับครบทุกสัดส่วนแล้วผมจะให้ฟังเสียงนะครับ ขออนุญาตเสียบตู้แอมป์นะครับ โอเคครับผมปล่อยสัญญาณมาเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะดีดให้เบิ่งนะครับ ผมจะไม่ได้แตะส่วนใดนะครับคือเสียง G เสียง G นี่เงียบเลยนะครับ เงียบเลยไม่มีเสียง G เลยนะครับ ที่นี่นะครับผมจะให้ฟังเสียงนะครับแบบคร่าวๆนะครับ ผมจะให้ฟังเป็นไล่หน่อยนะครับปกติผมจะ เล่นไล่ใหญ่นะครับเป็นไล่ของคีย์ A minor นะครับ แต่ที่นี่นะครับผมจะเล่นเป็นไล่หน่อยนะครับเอาฟังกันเลยครับ ผ่านไปนะครับ สำหรับภาคไฟฟ้านะครับ เสียงนะครับ ผมว่าเสียงมันออกใสๆนะครับ ใสๆนวลๆนะครับสำหรับโทนเสียงนะครับ เสียงพุ่งนะครับ บ่แพ้คอนแทครุ่นดังๆนะครับ เทียบเท่ากันได้เลยนะครับ สำหรับรุ่นนี้นะครับ น่าจะเป็นของไทยนะครับ ของไทยนะครับ เพราะว่าเสียงเสียงออกมาแบบชัดเจนเลยนะครับ โอเคครับ ครบทุกสัดส่วนแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณหลายๆสำหรับท่านที่เข้ามารับชมนะครับก็ฝากไว้น้ำแน่ก็แล้วกันนะครับ ฝากกดติดตามไว้นะครับ เพื่อที่จะได้รับชมคลิปใหม่ๆนะครับ ที่ผมเอามานำเสนอให้ทุกท่านนะครับ ได้รับชมรับฟังไปน้ำกันสำหรับคลิปนี้ ขอบคุณหลายๆครับ สวัสดีครับ